สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวนนะคะ พามาเที่ยวสวนค่ะ สวนเล็กๆ ด้านหลังนี้เป็น เกาลัดนะคะ ปลูกเกาลัดไว้ ยังไม่ออก ลูกเยอะค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ อันนี้ลำไยค่ะ ลำไย ปีที่แล้วออกแล้ว ปีที่แล้วออกแล้ว เพิ่งออกไม่เยอะค่ะ อันนี้เกาลัดนะคะ นี่เกาลัด ชมพู่ค่ะ ชมพู่นี่ได้กินหลายรอบแล้วค่ะ ห่อไว้ชมพู่ อันนี้ต้นหม่อนค่ะ สูงมากเลย ยังไม่ทันได้ตัดเลยค่ะ ต้นหม่อน มอนเบอรี่อะค่ะ มอนเบอรี่สูงมาก อันนี้เป็น กล้วยของน้าค่ะ น้าปลูกไว้นะคะ มีเฟื่องฟ้าด้วยค่ะ นี่มะม่วงอาทรูอีทู มะม่วงอาทรูอีทูจะตัดอยู่ค่ะ จะตัดแต่ง อันนี้มันสูงเกินไป ก็จะตัดแต่งให้มันเล็กลง นี่กล้วย เล็บมือ กล้วยเล็บมือนางค่ะ กล้วยอะไรนะ กล้วยเล็บมือนาง อันนี้กล้วยน้าค่ะน้าปลูกไว้ กล้วยน้ำว้าของน้านะคะ น้าปลูก อันนี้เพิ่งจะเอามาลงค่ะ สาคู ที่เป็นหัวนะคะ กินหัว นี่ไปซื้อมานึกถึงยายค่ะ เพราะคุณยายแบบ ตอนที่เด็กๆอะค่ะ ยายยังอยู่ก็จะ ปลูกพวกนี้ค่ะ ก็เลยไปสรรหาต้นพันธุ์ มาปลูกก็งามเหมือนกันนะคะเนี่ย จากแบบไม่กี่ต้น ปลูกไว้ อันนี้มะนาวค่ะ มะนาวต้นนี้ได้กินตลอดเลยนะคะ มะนาวต้นนี้กินตลอดเลย แบบดก ดกและต้นใหญ่ด้วย คือได้กินตลอด ทั้งปีเลยค่ะ ต้นเนี้ย มะนาวต้นนี้ได้กินทั้งปี ออกตลอดเลย ก็จะปลูก หลายอย่างค่ะ แบบว่าสวนมันสวนเล็กๆ แต่ก็ปลูกหลายอย่าง อันนี้ข่านะคะ ข่า ค่ะ อันนี้เป็นชะพลูค่ะ ชะพลูที่กินกับแหนมเนืองกินกับแหนมอะค่ะ อันนี้เขาเกิดเองนะคะ เขาเกิดกับต้นมะนาว เนี่ยมะนาว มะนาวต้นใหญ่มาก ปลูกตอนที่กลับมาอยู่ใหม่ๆประมาณ5 ปีแล้วค่ะ ได้กินตลอดเลยนะคะต้นนี้ ปลูกไว้ประมาณ 3-4 ต้น แต่ต้นนี้ออกก่อนเลย ต้นนี้จะได้กิน ได้กินกว่าเพื่อนเลยต้นนี้ ได้กินทั้งบ้านเลย คือยังไม่ขายเพราะว่ามันมีต้นเดียว สวนน้อยๆนะคะ ชมสวน สวนแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ใส่ ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีอะไรนะคะ เนี่ยกล้วยก็ออกเยอะเลยค่ะ อันนี้เป็นสวนเล็กๆค่ะ สวนเล็กๆ อันนี้กล้วยเล็บมือนาง อันนี้กล้วยเล็บมือนางนี่เอามาจากกรุงเทพตอนที่กลับมา <laughs> ตอนกลับมาจากกรุงเทพก็จะได้กล้วยเล็บมือนางมา แล้วก็ได้บัวสวรรค์มาค่ะ ตอนมาจากกรุงเทพเลย นี่ฝรั่งค่ะฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งฝรั่งนี่ฝรั่งใหญ่ฝรั่งตอนไว้ไอ้ฝรั่งห่อไว้ค่ะ เดี๋ยวจะกินแหละ แรกๆมาก็มีนี่ค่ะ จะปลูกอันเนี้ยค่ะ พุดตูมค่ะพุดตูม พุดตูม